สวัสดีครับ เอฟ ซี ช่องวิถีชีวิตชนเผ่าไทยขานะครับนะเดี๋ยวมื้อนี้เราจะมาดู สถานการณ์ผู้ประสบภัยทางน้ำที่อำเภอธาตุพนมจังหวัดนครพนมนะครับ ในเบื้องต้นก็เป็นผู้หญิงนะครับชาวสกลนคร อายุประมาณ สี่สิบสาม นะครับ พร้อมกับ ลูกนะครับ อายุ เจ็ด ขวบนะครับ กระโดดน้ำนะครับ เมื่อวานตอนเย็นนะครับ เดี๋ยวเรามาดู เหตุการณ์โดยทั่วไปนะครับ เดี๋ยวตามมาเลยครับ ครับนี่คือทีมกู้ภัย ของ ตำรวจน้ำธาตุพนม สถานีเรือ รักษาความสงบตามลำแม่น้ำโขงเขต นครพนม และ ทีมกู้ภัยสว่างนาวาธาตุพนม นะครับได้ วางแผน ในการค้นหาผู้ประสบภัย นะครับ หรือผู้ที่ กระโดดน้ำในวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับโดยทีม ของกู้ภัยสว่างนาวานะครับ ได้ลงไปดำ ตั้งแต่ วันที่ ยี่สิบเจ็ด แล้วนะครับ วันนี้ นะครับตอนสายๆนะครับ พันตำรวจเอก พยง เอี่ยมสกุล ผู้บังคับการ ผู้ กำกับการสิบกองบังคับการตำรวจน้ำนะครับ ได้สั่งการให้ พันตำรวจตรี เกษมสรรราชโสภา สารวัตรสถานีตำรวจน้ำสอง กองกำกับการสิบ กองบังคับการตำรวจน้ำนะครับนำข้าราชการ ตำรวจน้ำสถานีตำรวจน้ำธาตุพนม ซึ่งมีประสบการณ์ในการ ดำน้ำเขาเรียกว่าค้นหาและช่วยเหลือผู้ประสบภัยทางน้ำนะครับโดยที่กองบังคับการตำรวจน้ำมีความชำนาญนะครับโดย ตั้งเป็นกอง กำกับขึ้นมาเลยนะครับสำหรับ ภารกิจสนับสนุน นะครับค้นหาและช่วยเหลือผู้ประสบภัยทางน้ำนะครับไม่ว่าจะเป็นกรณีของน้องแตงโมนิดานะครับ ก็เป็นที่ประจักษ์นะครับว่า หน่วยหน่วยนี้นะครับทำงานได้มีประสิทธิภาพที่เราเห็นนี้เป็นเจ้าหน้าที่ของสถานีตำรวจน้ำธาตุพนมนะครับ ซึ่ง ได้ มามาปฏิบัติหน้าที่ที่ธาตุพนมนะครับก็ มีความชำนาญในการดำน้ำ นะครับ ก็เลย ได้เข้าร่วมการปฏิบัติการค้นหานะครับผู้ประสบภัยทางน้ำที่ อำเภอธาตุพนมนะครับในวันนี้นะครับ นี่นะครับทีมงานนะครับ ตอนนี้ก็กำลัง จะนำเรือออกและก็จะทำการดำน้ำค้นหาผู้ประสบภัยทางน้ำนะครับ ก็ในการนี้นะครับทางแอดมินของช่องก็ขอแสดงความเสียใจนะครับ กับผู้ประสบภัยและครอบครัวของผู้ประสบภัยนะครับ ก็ได้แต่หวังนะครับขอให้ ได้รับข่าวดีในเร็ววันนะครับ ก็ขอแสดงความเสียใจด้วยครับ
ครับ
มีปัญหาหินบ่
ตีจากล้านวะ
ครับ
ตีจากล้านนะของกูเป็นสองล้านสามล้าน ใส่ขึ้นไหม
ปล่อยไหลเลยรอรอรับเหมือนเดิม ครับครับ รับย้ายทุ่นได้ก็ได้ย้ายทุ่นหลังแล้วลำนี้ย้ายทุ่นหน้าแล้วก็รับรับเรือกลับรับรับกลับเหมือนเดิม
ลำนี้มานี่นะพี่
ใช่ปล่อยไหลเลย
ไปถ่ายเรือก่อน
ย้ายแล้วตอนนี้ตอนนี้ทุ่นย้ายแล้ว ดำได้เลยลงได้เลย
ลงมาก็ต้องไหวคู่นี้
ลงแล้วครับเมื่อกี้ลงแล้วครับอันนี้เปลี่ยนลงครับตะคิวขึ้นครับ มันไม่ตรง อยู่ลาวเนี่ยผมไปดำเนี่ยมัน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 ตรง ตรง ไปไปกู้อะไรแพปลาหน้ามืดหัวทิ่มลง จากเรือ ประมาณถึงถึงนี่นะครับผมหาเจอนี่
เนี่ยเบื้องเนี่ยพี่เนี่ยเห็นไหมอันนั้นไหลไหลมามันไหลไปตามน้ำ
ใช่ครับตก
แก
เดี๋ยวเขามาใกล้ๆใกล้ๆ เอากีตาร์เลยตู้เหมือนที่บอก
หมอปลามาแล้ว หมอปลามาอีหลีพันนี้ หมอปลา ผมเป็นล้มลงไปหัวทิ่มแล้วนะตื้นมาที่
หัวถึงหินเนาะ ลงอย่างเช่นหัวถึงหินเลย
อยู่ใน
เดี๋ยวเล่า เขาไม่คุยกับใครเขาอยู่ของเขาคนอยู่โดดๆอยู่เลย
หลังๆมานี่
ใน ละลายพฤติกรรม ที่ร้านก็ได้ครับสะดวกวันไหนครับ
ตอนนี้นะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจน้ำธาตุพนม
ได้ได้
กำลังลงดำ
สองพันถ้วนครับ
ค้นหาผู้ประสบภัยทางน้ำอยู่นะครับ
ครับผม
แต่ก็ ยังไม่อยากคาดหวังนะครับเนาะว่าจะจะเจอนะครับ เพราะว่าแม่น้ำโขงไหล ไหลไปทาง มุกดาหารทางอุบลนะครับเดี๋ยวก็ รอติดตามไปเรื่อยๆครับ ครับน้ำบริเวณนี้อยู่ ห้า ไหลขึ้น
ความ
เมตรสี่
ลึกก็อยู่ประมาณ
นะครับไล่ขึ้นฝั่งนะครับจาก ลึกสุดๆก็ประมาณห้าเมตรครึ่งสี่เมตรสามเมตรไล่ขึ้นมาแบบนี้นะ
ได้แรกผมลงตอน
น้ำก็เริ่มไหล
ตอนสิบโมงครึ่ง
นะครับเริ่มไหล
สิบหกฟุตนะครับตีเข้ามา
บางทีก็มีจังหวะที่ตีเข้าฝั่งเลย
แล้วก็ ครับได้สองสิบโมง
เดี๋ยวก็จะมีการย้ายทุ่นนะครับ ค้นหาจุดใหม่ ว่า สี่เมตรเข้ามายังไม่เจอนะครับจากท้ายเรือมาก็ยี่สิบเมตรนะครับเดี๋ยวจะขยับออกไปข้างนอกอีก หน่อยหนึ่งนะครับ บ่ถ่ายเรือเขานี่ น่าจะ ไปทางบ้าน อา อาจารย์นุคนริมโขงนั่นแหละครับบ้านน้ำก่ำนะครับคิดว่า นะครับน่าจะ ขึ้นนะครับเพราะว่าน้ำมันตี นะครับ น้ำมันตีไหลลงไปทางมุกทางอุบล ก็คงเกินยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับน่าจะ ลอยนะครับ ถ้าไม่ติด สวะอยู่ข้างล่างนะครับนะ ตอนนี้เดี๋ยวก็จะย้ายทุ่นนะครับเพื่อสร้างลายในการค้นหาใหม่ครับขยับออกไปนิดนึง
ไปไปไป ไปคู่กันไปคู่กันค่อยมาค่อยมา
เที่ยหูแล้วที
โอ้
นะครับเดี๋ยวบ่าวนี้จะเดินเลาะไปข้างล่างนะครับ หาเลาะๆดูข้างล่างเดี๋ยวก็ เดี๋ยวจะรายงานให้ทราบอีกทีหนึ่งครับ สี่เมตรห้าเมตรบ่เลิกบ่
แม่นครับ
หน้าแถวนี้เวลากินข้าวบ่นี่ จะกินข้าวไส
เขากล้องวะ
ก็เลยจังไดไอ้
สองกล่องเลยครับ
มันล็อกไปซื้อก็ได้ นี่ล็อกเงิน
ไปโปะหมดแล้วมา
ไปบอกเขาก็แล้วว่าพัก
เออ
เออกับพักกับเที่ยงเลย
เดี๋ยว
พักกันหาจุดหายามคนกินข้าวสักก่อน
วางทุนไหมครับเอาอีกจักเชื่อนึงก็แยกย้ายเฮา
ต้องสมผงเงินอยู่ใส่
แม่น
เราบอกน้ำมันแห้งเนาะพูดแล้วสนามแห้ง
บอก หาหาแนววางทุนมันอยู่หั่นแหละ
สภาพแม่น้ำนะครับแม่น้ำโขงตอนนี้ก็ แม่น้ำยังไหลนะครับไหล ครับก็ตอนนี้ก็ได้ พัก การค้นหานะครับเดี๋ยว บ่ายๆแล้วก็จะลงค้นหากันต่อนะครับ ก็เหตุการณ์ยังไงเดี๋ยววันนี้จะรายงานให้ทราบนะครับสำหรับการค้นหาผู้ประสบภัยทางน้ำนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอไว้เพียงเท่านี้ก่อนครับ สวัสดีครับ